อริยบุคคลทุกขั้นตอน ได้จากการแสดงธรรมก็ได้ ได้จากการฟังธรรมก็ได้ ได้จากการสัจชยะ คือพูดในคำของพระศาสดา สาธยายธรรม คิดติตึกในธรรมก็ได้ เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ก็ได้ นี่คือหนทางถึงวิมุตติห้าประการ ดังนั้นคนฟังธรรมก็สามารถบรรลุธรรมในที่อาสนะของตัวเองได้ พาหิยะฟังธรรมพระพุทธเจ้า ทีเดียวเป็นพระอรหันต์เลย ดังนั้นเหตุปัจจัยเราพอไหม ถ้าพอก็สามารถหลุดพ้นได้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการฟังธรรมสำคัญมาก ถ้าเราไม่ได้ฟังธรรมแม้หนึ่งบทก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ไม่มีโอกาสไม่ใช่ฐานะของสาวกที่ไม่ได้ฟังธรรมแล้วจะบรรลุธรรมได้ นอกจากพระพุทธเจ้าหรือปัจเจกพระพุทธเจ้า สร้างบารมีมาเพื่อบรรลุธรรมได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องฟังใคร